โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับอยู่กับผม LIGHTSTRONG เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเราก็อยู่ในรายการใหม่ของช่องนะครับเป็นรายการที่มีชื่อว่าตามใจแฟชั่นนะครับผมเออเป็นรายการที่จะพาน้องๆทุกคนเนี่ยมาแต่งตัวตามกระแสนะครับหรือแนะนำแนวทางการแต่งตัวสำหรับน้องๆบางคนที่ไม่มีแนวทางการแต่งตัวนะครับต้องเรียกได้ว่าการแต่งตัวในเกม
Okay.
FreeFire เนี่ยถือว่าเป็น signature หนึ่งเลยนะครับถ้าเราแต่งตัวไม่โอเค มันก็เล่นไม่ออกนะครับผมอ่าคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อน้องๆบางคนที่ขอนเข้ามานะครับพี่ผมไม่มีแนวทางในการแต่งตัวเลยพี่สอนแต่งตัวได้ไหมอ่าวันนี้เราจะมาประเดิมด้วย อี พี ที่หนึ่งนะครับในหัวข้อที่มีชื่อว่าแต่งตามสไตล์นักแข่งนะครับผมเออประเดิมเลยนะครับผมวันนี้ผมนำมา ห้า ชุดนะครับผมก็ดูแล้วก็ไปแต่งตามกันได้นะครับบอกเลยว่า
Okay.
ห้า ชุดที่ผมนำมาในวันนี้นะครับสายเติมน้อยก็สามารถแต่งได้นะครับเพราะว่าเป็นชุดที่เป็นมาตรฐานอ่ะทุกคนน่าจะมีกันโอเคก่อนที่ไปดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ LIGHTSTRONG ด้วยนะครับผมเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปพร้อมแล้วเราไปดูชุดที่หนึ่งกันเลยดีกว่าครับผม let's go เรามาดูชุดที่หนึ่งกันครับผมนี่เลยนะครับผมอ่า ชุดนี้นะครับผมเรียกได้ว่าเห็นกันบ่อยมากๆนะครับสำหรับโปรลีกนะครับผมก็มีนักแข่งแต่งตัวสไตล์นี้เยอะมากๆเลยนะครับผมเรามาดูว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมเริ่มจากหัวนะครับผมก็จะเป็นหมวกฟางลูฟี่ในตำนานนะครับนี่เลยก็มีใน FreeFire มาค่อนข้างนานแล้วนะครับผมอ่าเชื่อว่าทุกคนน่าจะมีกันหมดแล้วนะครับผมตามด้วยผ้าปิดปากนะครับผมนี่เป็นผ้าปิดปาก Blue Marionette นะครับผมเออนี่เลยนะครับผมแล้วก็ paint หน้านะครับผมก็จะเป็น paint หน้าตัวนี้นะครับผมอ่าเป็น paint หน้าปีศาจนี่เลยนะครับผมเสื้อครับผมไฮไลท์เลยก็จะเป็นเสื้อวิกตอเรียนนะครับผมที่เห็นกันหลายสไตล์มากๆนะครับผมคือเสื้อตัวนี้ฮิตมากๆนะครับผมไม่ว่าจะแต่งตัวสไตล์ไหนก็คือต้องมีครับผมเสื้อวิกตอเรียนนะครับผมเสื้อตัวนี้ก็มีมาขายบ่อยนะครับตามร้านค้าโมโคร้านค้าลดราคาร้านค้าแห่งความมืดนะครับก็ลองไปหาซื้อกันดูแต่ผมเชื่อว่าน่าจะมีกันหมดแล้วนะส่วนกางเกงครับผมไฮไลท์เหมือนกันนะครับก็จะเป็นกางเกงปีกนกฟ้านะครับในตำนานเลยตัวนี้ก็คือว่าเป็นต้นแบบของปีกนกสีใหม่ๆที่มันออกมานะครับแต่ว่าตัวนี้ก็ยังนิยมใช้กันอยู่แล้วก็นิยมเยอะกว่าพวกปีกนกสีใหม่ๆด้วยนะครับในโปรลีกเนี่ยเราเห็นปีกนกสีฟ้าเนี่ยบ่อยมากๆนะกางเกงตัวนี้นะครับผมคือมันแต่งเข้ากับทุกชุดอ่ะเออส่วนรองเท้านะครับผมก็จะเป็นรองเท้าเครื่องแบบอังกฤษตัวนี้เลยนะครับผมอ่าชุดที่หนึ่งนะครับผมบอกเลยว่าโคตรเท่นะครับอ่าเอาไปแต่งตามมันได้นะครับเราไปดูชุดที่สองเลยดีกว่าครับสำหรับชุดที่สองก็จะเป็นนี่เลยนะครับผมอ่าแต่งสไตล์เรียบๆนะครับผมเริ่มกันที่ทรงผมนะครับผมทรงผมก็จะเป็นเป็นหัวขาวนะครับที่เราเรียกกันนะครับผมนี่หัวขาวนะอ่าน่าจะมีกันหมดทุกคนแล้วแหละนะครับผมส่วน paint หน้าเนี่ยก็แล้วแต่ครับเราจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะครับผมอ่าแล้วก็ผ้าปิดปากครับผมอ่าคือไม่จำเป็นต้องใส่แบบผมก็ได้นะเนี่ยใส่เป็นของ Blue Marionette ก็ได้นะครับผมหรือจะเอาเป็นตัวนี้ก็ได้นะผมแล้วแต่เลยนะครับแล้วแต่ที่ทุกคนมีเลยนะครับผมอ่า แล้วก็เสื้อนะครับเป็นเสื้อกีฬานะครับเป็นเสื้อฟุตบอลนะครับผมใส่สีไหนก็ได้นะแต่ผมเห็นบ่อยๆก็จะเป็นสีเหลืองนี่แหละนะครับอ่าเพราะว่าสีเหลืองเนี่ยมันใส่กับกางเกงยากุซ่าค่อนข้างที่จะเข้านะครับผมนี่เลยอ่าไฮไลท์เหมือนกันนะครับกางเกงเป็นกางเกงยากุซ่านะใครที่จะแต่งตัวตามสไตล์นักแข่งเนี่ยก็ต้องมีนะกางเกงยากุซ่าไม่ควรพลาดเลยนะครับต้องมีไว้ครอบครองนะครับแล้วก็รองเท้าก็จะเป็นเกิบอีแตะนะครับผมอ่าคือจริงๆมันสามารถเนรมิตได้หลายอย่างนะครับผมอ่าจะใส่อีแตะตัวไหนก็ได้จะเท้าเปล่าก็ได้หรือว่าจะใส่เครื่องแบบอังกฤษก็ได้ครับก็ดูดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าที่เห็นบ่อยๆก็จะเป็นอีแตะนะครับผมสีนี้เลยนะครับเป็นสีน้ำเงินขอบฟ้านะครับผมนี่เลยนะมาต่อกันในชุดที่สามกันนะครับชุดที่สามนี้ต้องเรียกได้ว่าสายฟรีไม่ควรพลาดครับชุดนี้เห็นบ่อยมากๆนะครับในโปรลีกนะครับผมอ่ะแต่งเรียบๆง่ายๆเลยครับชุดนี้นะครับผมเริ่มกันที่หัวนะครับหัวก็จะเป็นหัวเป็ดนะครับที่เราเรียกกันนะหัวเป็ดในตำนานนะครับอ่าน่าจะมีกันทุกคนแล้วนะครับผมแล้วก็หนวดขาวนะครับหนวดขาวก็น่าจะมีกันทุกคนแล้วนะครับผมเออส่วน paint หน้าแล้วแต่ครับใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับแล้วแต่เลยนะครับผมแล้วก็เสื้อก็จะเป็นเสื้อนักโทษในตำนานนะครับผมนี่เป็นเสื้อส้มนะครับที่เขาเรียกกันนะครับผมอ่าน่าจะมีกันหมดทุกคนแล้วนะเสื้อตัวนี้มันอยู่กับ FreeFire มาค่อนข้างนานนะครับผมนี่เลยนะครับผมแล้วก็กางเกงนะครับเป็นกางเกงแมงป่องดำนะครับผมแมงป่องดำนะซึ่งกางเกงตัวนี้ก็เป็นกางเกงที่น่าจะแจกฟรีให้กับทุกคนแหละนะครับผมนี่ผมก็ไม่คิดเหมือนกันนะว่าไอ้กางเกงอย่างเงี้ยเสื้ออย่างเงี้ยนักแข่งจะมาแต่งกันนะเออเห็นเยอะมากๆเลยนะครับผมแล้วก็รองเท้านะครับผมก็จะเป็นรองเท้าแตะสีดำแบบนี้เลยนะครับผมอ่าเราสามารถเนรมิตได้อีกนะครับอย่างเช่นเนี่ยใส่เครื่องแบบอังกฤษเข้าไปคือรองเท้าเครื่องแบบอังกฤษเนี่ยต้องมีนะครับผมคือมันสามารถแต่งเข้ากับทุกชุดเลยนะครับผมแต่ที่เห็นบ่อยๆก็จะเป็นเนี่ยแหละเท้าแตะนี่แหละอ่าประมาณนี้นะครับนี่สายฟรีลองไปแต่งตามกันดูนะครับบอกเลยว่าเห็นกันเยอะมากๆนะครับผมต่อไปมาดูชุดที่สี่กันบ้างครับผมชุดที่สี่ก็นี่เลยนะครับเสื้อก็จะเป็นเสื้อตัวเดิมเหมือนกับชุดที่หนึ่งนะครับผมแต่เราจะเปลี่ยนทรงผมนะครับนี่เป็นทรงผมนี้เลยนะครับเป็นทรงผมของซามูไรนะครับผมเนี่ยมัดจุกอย่างนี้เลยนะครับใครมีสีขาวก็ใส่ได้นะครับเพราะว่าสีขาวก็ฮิตอยู่เหมือนกันนะครับแต่สีดำเนี่ยผมก็เห็นเยอะนะนักแข่งที่แต่งกันนะครับผมเออจะเป็นทรงผมมัดจุกอย่างนี้เลยนะครับตามด้วยหนวดขาวเหมือนเดิมนะครับอ่าหนวดขาวเหมือนเดิม เพ้นหน้าแล้วแต่ครับใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้เสื้อครับผมไฮไลท์เลยนะครับวิกตอเรียนนะครับผมต้องมีนะครับต้องมีนะตัวเนี้ยมันใส่เข้าหรือว่าแต่งเข้าทุกรูปแบบเลยนะครับผมกางเกงครับยังอยู่กับกางเกงปีกนกฟ้าในตำนานเหมือนเดิมนะครับผมตามด้วยรองเท้าเครื่องแบบอังกฤษเนี่ยเห็นไหมแต่งแค่นี้ก็ดูเท่ดูเป็นสไตล์นักแข่งแล้วนะครับผมเคยเสื้อแล้วก็กางเกงแล้วก็รองเท้าเนี่ยมันสามารถที่จะเนรมิตได้กับทุกชุดเลยนะครับอ่าคือใครที่เป็นสายแฟชั่นนะครับสามอย่างที่ต้องมีคือเสื้อตัวนี้แล้วก็กางเกง ปีกนกสีฟ้ารองเท้าเครื่องแบบอังกฤษเนี่ยต้องมีติด ไอ ดี ไว้เลยนะครับเพราะว่ามันแต่งเข้ากับทุกสไตล์เลยผ่านไปครับสำหรับชุดที่สี่นะครับมาดูชุดสุดท้ายนะครับชุดที่ห้าครับสำหรับชุดที่ห้านะครับเรายังอยู่ในเสื้อตัวเดิมเออนี่เลยแต่ว่ามีการเนรมิตนิดหน่อยนะครับผมผมถึงบอกนะครับว่าเสื้อวิกตอเรียนตัวเดียวสามารถเนรมิตกับกางเกงหรือว่าพวกรองเท้าทรงผมอื่นๆได้คือมันเข้าหมดนะครับผมนี่ชุดนี้ก็เห็นนักแข่งแต่งอยู่เหมือนกันนะครับผมเริ่มกันที่ทรงผมนะครับเป็นหัวเป็ดเหมือนเดิมครับแล้วก็หน้ากากนะครับผมเป็นหน้ากากไฟนะครับผมอ่าตัวนี้นะครับหน้ากากไฟสำหรับใครที่ไม่มีก็ใช้เป็นหน้ากากดำก็ได้นะครับผมอ่าหน้ากากดำก็เท่เช่นกันนะครับผมส่วนเพ้นหน้าแล้วแต่ครับจะใส่ไม่ใส่ก็แล้วแต่นะครับเสื้อก็เหมือนเดิมครับวิกตอเรียนนะครับผมไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างก็คือกางเกงนะครับผมก็คือเป็นกางเกงยากุซ่านะครับผมสไตล์นักแข่งต้องไม่พลาดกางเกงตัวนี้นะครับต้องมีไว้ครอบครองนะครับรองเท้านะครับเป็นแตะสีดำตัวนี้เลยนะครับผมอ่ามันก็จะดูเท่ๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับชุดสุดท้ายของเราก็จะประมาณนี้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เป็นยังไงกันบ้างครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับการแนะนำแนวทางการแต่งตัวสไตล์นักแข่ง อี พี ที่หนึ่งนะครับของรายการที่มีชื่อว่าตามใจแฟชั่นนะครับผมอ่าใครที่อยากให้ผมแต่งตัวแบบไหนสไตล์ไหนก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับถ้า อี พี นี้กระแสตอบรับดีก็จะมี อี พี ที่สองนะครับผมโอเคคลิปนี้มีเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม
Protect those you love.
นี่สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีสวัสดี